อยากมีรถทำงานพร้อมเงินทำทุนต้องคันนี้ค่ะ สวัสดีนะคะ เจอกับหงอีกแล้วค่ะ กับเต็นท์รถมือ2เต็นท์นอบออโต้คาร์นะคะ วันนี้หงมีคันนี้มาแนะนำค่ะ เป็นรถเข้าใหม่นะคะ Isuzu ปี 2021 เครื่อง 3,000 มีอะไรกันบ้างไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ คันนี้มาพร้อมล้อแม็กแต่งขอบ 18 คู่หน้าค่ะ แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ และมาพร้อมล้อบรรทุกคู่หลังค่ะ คันนี้นะคะ เสริมแหนบพร้อมโช้คมาเรียบร้อยค่ะสำหรับใครที่วิ่งงานนะคะ หนักแค่ไหนคันนี้เอาอยู่ค่ะ ยังไม่พอนะคะสำหรับใครค่ะ ที่มองหารั้วคันนี้เราแถมฟรีไปเลยทันทีนะคะสำหรับรั้วคันนี้ค่ะ คันนี้ใหม่มากๆเลยค่ะ มาพร้อมเบาะหนังสีดำคอนโซลด้านในสีดำไมล์วิ่งเพียงแค่ 19,000 กว่ากิโลเองค่ะ เอาละค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจรถ Isuzu ตอนเดียวเพลาลอยเครื่อง 3,000 ปี 2021 คันนี้นะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 590,000 บาทค่ะ เข้ามาได้นะคะที่เต็นท์นอบออโต้คาร์ของเราค่ะ ผ่อนได้นานสูงสุดถึง 7 ปี 84 งวดนะคะ ทางร้านของเรามีโปรดีค่ะ แถมฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าประกันภัยนะคะ มากันได้ค่ะ มาช้าได้ช้า มาก่อนได้ก่อนนะคะ